คดีฆาตกรรม ที่ฆาตกรไม่ใช่คนฆ่า กับตอนจดหมายแห่งความสุขที่นำมาซึ่งความทุกข์ Conan ซีซั่น สิบหก อี พี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เริ่มเรื่องจากการที่โมริหลงทางอีกเช่นเคย ตามสเต็ปโดนดันว่าไปทีน่าสงสารลุงแกเหมือนกันนะหลงบ่อยเกิน ก็ด้วยความที่ทางมันมืดลุงแกเลยเกือบจะขับรถไปชนกับมอไซค์ที่จอดอยู่ข้างหน้า เลยต้องออกมาดูหน่อย ลุงแกก็โวยวายว่าทำไมมาจอดขวางทางแบบนี้เนี่ยบ้าบ้าแต่ Conan ดันสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนอยู่ตรงสนามข้างหน้าโมริเลยเข้าไปเช็ค ก็ตามสเต็ปเธอเป็นศพไปแล้ว และคดีนี้ก็โชคดีจริงๆ ได้สารวัตรยามามุระเป็นผู้รับผิดชอบ เออ สารวัตรก็มาบอก ว่าผู้ตายนะ ชื่อฮิโรเซะ นานะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอาชีพขายประกัน สาเหตุการตายคือโดนรัดคอ จนทำให้ขาดอากาศหายใจ เวลาการตายคือสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง แถมผู้ตายยังทิ้ง Dying ไปด้วยคือตัวนอนหนู
Message.
สารวัตรเลยได้โชว์ความฉลาด โดยการบอกว่า คนร้ายคือตัวเธอเองเพราะเธอชื่อนานะ ชื่อขึ้นต้นด้วยนอนหนู ก็นะ ดูหน้า Conan เอาละกัน Conan ได้เข้าไปสำรวจศพ และได้กลิ่นอะไรแปลกๆ มันคือกลิ่นดินปืนและรันยำ สังเกตเห็นว่าที่หน้าของผู้ตายปิดน้ำ แถมเครื่องสำอางยังหลุดอีก ระหว่างก็มีคนมาโวยวายเรียกนานะนานะ คนนั้นคือซามอนโอซามุ เป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลแถมยังเป็นคู่หมั้นกับผู้ตาย คุณคู่หมั้นได้บอกว่าเขาได้นัดจะไปกินข้าวกับนานะ แต่คุณนานะได้ส่งข้อความมาบอกว่า เธอมีนัดคุยกับแฟนเก่าที่ชื่อว่ามีเอตะอาจจะไปช้าหน่อย โมริก็คิดไรออก เพราะคำว่ามีเอตะในตัวคันจิเขียนเหมือนกับใน Dying Message ทุกคนเลยรีบ ไปหาคุณมิเอตะที่เป็นแฟนเก่าของผู้ตาย ในระหว่างที่ทุกคนอยู่ในรถ คุณคู่มั่นก็ได้โชว์รูปให้ทุกคนดู ว่าวันนี้อะเด็กๆที่โรงเรียนได้ฉลองให้กับการแต่งงานของคุณครูที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วย แต่จริงๆ ชื่อของคู่มั่น ก็เขียนแบบนั้นได้เหมือนกันนะ โมริรีบแก้ตัวว่าจริงๆ คุณนะก็อยู่ในผู้ต้องสงสัยเหมือนกันนั่นแหละ พอไปถึงร้านของคุณแฟนเก่า คุณแฟนเก่าชื่อว่ามีเอตะ สารวัตรก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าคุณนานะน่าตายแล้ว แล้วก็บอกว่าคุณคือผู้ต้องสงสัย พร้อมทั้งเอา Dying Message คุณแฟนเก่าก็โวยวาย และบอกว่าเขาน่าไม่ใช่คนร้ายแน่นอน เพราะชื่อนาย Dying Message อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้มันอาจจะเป็นคนอื่น ก็ได้และเขาก็มีพยานยืนยันที่อยู่นั่นก็คือกล้องวงจรปิด ซึ่งมันก็เป็นตามที่เขาบอก เขาอยู่ในกล้องวงจรปิดตลอดเวลามีแค่ตอนออกไปเข้าห้องน้ำซึ่งมันก็เป็นเวลาแค่แป๊บเดียวสารวัตรยามาบุระก็รีบเป็นไปคู่มั่นคือคนร้ายทันทีแต่ Conan ก็ยังเชื่อว่ายังไงคนร้ายในคดีนี้ก็คือคุณแฟนเก่านั่นแหละ Conan เลยออกไปเดินข้างนอกเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม เราคงเจอกับอะไรบางอย่างมันคือรอยชนของรถพอ Conan เข้ามา ก็เห็นสารวัตรกำลังจะจับคุณคู่มั่น Conan จึงรีบยิงยาสลบใส่โมริทำให้โมริเดินเซ เหมือนคนเมาแล้วไปนั่งเท่ๆเตรียมไขคดี Conan ได้บอกว่าคนร้ายตัวจริง ก็คือคุณแฟนเก่านั่นแหละ คุณแฟนเก่าเลยรีบแก้ตัวว่าจะเป็นเขาได้ยังไง ในเมื่อเขาอยู่ในกล้องวงจรปิดตลอดในแล้ว หลักฐานที่คุณจะมาบอกว่าผมเป็นคนร้าย คุณเลยบอกว่าเขาใช้ทริคในการออกมาเพื่อทำเหมือนจะเข้าห้องน้ำแต่จริงๆ แล้วเขากดปิดกล้องวงจรปิดแล้ว ขับมอไซค์ออกไปเพื่อที่จะฆาตกรรมคุณนานะ และรีบกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าและ กดเปิดกล้องวงจรปิด เลยทำให้คุณเหมือนออกจากกล้องวงจรปิดไปไม่นาน แถมกล้องวงจรปิดที่ร้านยังไม่มีเวลาบอกอีก คุณแฟนเก่าก็ยังไม่ยอมรับ Conan จึงให้ตำรวจพาเด็กที่อยู่ข้างบ้านมาช่วงเวลาสี่ทุ่มนิดๆ เขาได้ยินเสียงรถที่ชนกับกำแพงร้าน ร้านของคุณแฟนเก่า ถ้าคุณอยู่ในร้านจริงคุณก็ต้องได้ยินเสียงรถและออกมาดูหรือตกใจ แต่ในกล้องวงจรปิดไม่แสดงถึงอาการนั้นเลย ทำให้คุณแฟนเก่า ต้องยอมรับว่าเขานั่นแหละคือคนร้ายที่ฆ่าคุณนานะเพราะเขารับไม่ได้ที่เขาเลิกกับนานะไปแล้ว แต่นานะยังส่งรูปกับคู่มั่นมาเพื่อแกล้งคุณแฟนเก่าอีก หลังจากนั้นไม่นานก็มีตำรวจโทรมาหาสารวัตรแล้วบอกว่าที่ตัวศพมีเขม่าวดินปืนอยู่ด้วย นั้นก็ทำให้เขามั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองคิดและบอกว่าคุณมิเอตาหรือแฟนเก่าคือคนที่จะพยายามฆ่าคุณนานะแต่คนที่ฆ่าคุณนานะจริงๆคือคุณคู่มั่นนั่นแหละคุณคู่มั่นก็ตกใจ และก็ถามหาหลักฐาน Conan จึงบอกว่าเขานักแกล้งเป็นคุณนานะและส่งข้อความไปให้คุณแฟนเก่า จึงทำให้เขาอยากฆ่านานะและจัดฉากทุกอย่างจนคุณแฟนเก่าทำตามแผนแต่คุณนานะดันไม่ตายเธอจึงลุกขึ้นล้างหน้าที่เปลี่ยนดินออกแต่คุณก็ทำการฆ่าเธออีกด้วยการรัดคอเธอด้วยเชือกจึงทำให้ที่ตัวของศพมีเขม่าวดินปืนทั้งที่คุณแฟนเก่าไม่ได้ใช้ปืนในการฆ่ากรรมแต่ที่มีเขาบดินปืนเพราะมันมาจากเขม่าวดินปืนที่ตัวคุณคู่มั่นนั่นแหละเพราะว่าวันนี้เด็กๆที่โรงเรียนได้ฉลองให้กับคู่มั่นโดยการจุดพลุซึ่งเขม่าวดินปืนนั้นก็เป็นชนิดเดียวกันกับบนตัวศพและสาเหตุที่คุณจะฆ่าเธอก็เพราะนานะต้องการจะถอดมั่นกับคุณคุณรักคุณนานะฝ่ายเดียวมาตลอด จึงรับไม่ได้และฆ่าเธอ